พระอุปคุตนะครับ เขาเรียกว่าพระมหาโชคเลยนะขึ้นชื่อว่าโชคลาภต้องพระอุปคุตครับ นะอ่ะใครที่เห็นสาธุด้วยนะอย่าลืมสาธุด้วยนะครับอย่าลืมสาธุด้วย เดี๋ยวผมจะล้วงไหปิงปองงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมางวดวันที่จำได้ไหมครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนผมจับได้ สามสองใช่ไหม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับผมจับได้ที่นี่คือสามสองหน้าองค์พระอุปคุต พระอุปคุต อืมสามสองแต่หวยมันออกสี่สองโหยเสียดายมากครับ จับได้สามสอง สองตัวนะเอาแค่สองตัวแต่เลขออกสี่สอง จำได้ไหมครับเนี่ยวันนี้มาแก้มือใหม่นะอ่ะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่อยู่ณสถานที่และที่อยู่ในอาวาสแห่งนี้วัด ธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ขอโชคหน้าองค์พระอุปคุตณเบื้องหน้าแห่งนี้ขอโชคนะครับ นะตัวแรกไม่ตัวแรกนะครับจะเอาสามตัวหรือสองตัวดีครับ จะเอาสามตัวหรือสองตัวดี เอาสามตัวเลยเนาะโอ้โหนิ้วมือดำ <laughs> เออ ตัวแรกที่อยู่เบื้องหน้าพระอุปคุตตัวแรกนะครับตัวแรกคือเลข สามเอ๊ะ ทำไมผมได้เลขสามอีกแล้ว งวดก่อนได้ตัวแรกก็คือเลขสามนี่แหละ เออ งวดวันที่หนึ่งผมมาเนี่ยได้เลขสามนะ ตัวแรก อ่ะตัวแรกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวที่สองครับ อ้าวตัวที่สองน่าจะเป็นเลขเจ็ดแหละตรงนี้ <laughs> ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ตัวที่สองเลขเจ็ดครับ อ่า สามเจ็ดครับ อืม อืม เอาละ โอ้โหมีน้ำด้วยเพราะฝนตกตัวที่สามตัวสุดท้ายนะครับมาลุ้นว่าเราขอโชคจากพระอุปคุตที่อยู่เบื้องหน้า เลขที่ได้ก็คือเลขห้าครับ อืมเลขห้า เอาละ เอาแล้วสิ เลขห้าครับ อันนี้เลขเจ็ดครับ สามเจ็ดห้านะครับสามเจ็ดห้า อ่ะชอบไหมใครชอบพิมพ์มาหน่อย ตามคุณพี่นะครับคุณพี่ที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้บอกว่าให้เอา อ่า ให้จับเลขสองตัวแต่ว่าผมจะ เฉลยมาตัวแรกก่อนเลขเก้าครับเลขเก้านะครับเลขเก้าสับจับมาสองตัวนะครับมาสองลูกเลขเก้าครับตัวแรกครับ เลขเก้าตัวแรกคุณพี่ที่ให้จับ ที่ให้จับนะครับ เลขเก้าครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย เลขเก้ามาน่ะ โอ้ เลขเก้ามาพี่ รู้ว่างวดนี้จะมีเก้าเนาะ <laughs> เลขตัวที่สองครับ เลขตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ เลขอะไรเอ่ยตัวที่สอง จับสองลูกเลยค่ะจับแล้วนะ ตัวที่สองครับไม่เห็นเมื่อ ไม่เห็นเมียเลยเลขไม่มีเลขแล้วไง ทำไมไม่มีเลขอ่ะ ไม่มีครับ ไม่มีครับ อ่ะ ไม่มี ว่างเปล่าอ่ะ จะให้จับใหม่หรือจะเอาเก้าศูนย์หรือยังไงครับเนี่ย ใครชอบเก้าศูนย์ให้ให้ไปเก้าศูนย์นะ เออใครชอบเก้าศูนย์ให้ไปเก้าศูนย์แต่ถ้าใครให้จับใหม่รอรออีกตัวหนึ่ง ถ้าใครให้จับใหม่รออีกตัวหนึ่งครับอ่ารอตัวนี้หล่นลงตุ๊บ อ่ะจับใหม่นะสองสาม สาธุสาธุบุญบารมีสัมพันธ์กับญาติธรรมสหธรรมิกทุกท่านทุกคนขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคตัว ที่สอง รอลุ้นครับ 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 รอลุ้น อะไรเนี่ย ไม่มีครับเป็นเลขอะไรเนี่ย เป็นเลขอะไรครับเนี่ย ท้ายรถมันเป็นเลขท้ายรถพี่เขาบอกว่าท้ายรถ เนี่ย ทอ อายอยักษ์ รอเรือทอธงท้ายรถครับเราได้เลขเก้าอ่าเราได้เลขเก้าแต่ทีนี้ก็คือเขาเขียนว่าท้าย รถหรือให้จับใหม่อีกอ่ะหรือให้จับใหม่ครับ อันนี้เขาเขียนท้ายรถนะจับใหม่นะเอาไงดีครับเนี่ย งงมากท้ายรถเนี่ยปริศนาหรือเปล่าพี่ หนึ่งนะ เหมือนกับท้ายทอทหารไม้โทสระอา ยอยักษ์เห็นไหมเหมือนกับยอยักษ์อันนี้อาจจะไม่เห็นนะรอเรือน่าจะเป็นถอถุง ท้ายรถจับใหม่นะ นะจับใหม่ อ้าวรอบที่สอง <laughs> จับ จับใหม่แล้ว รอบจับใหม่แล้วรอบ อันนี้นี่เลขห้า <laughs> เลขห้าครับโอ้โหเอาเราได้แล้วสุดท้ายก็ได้เลขห้าสักทีท้ายรถ ท้ายรถพี่เออเมื่อเมื่อสักครู่นี้เขาเขียนว่าท้ายรถไง ผมก็ยังเอ๊ะเป็นปริศนาอะไรหรือเปล่าเขาเขียนท้ายรถเดี๋ยวจะให้ไปดูเลขท้ายเลขทะเบียนท้ายรถ นะ โอเค นะ เราจับสองครั้งนะครั้งแรกได้เก้าแล้วก็ไม่มีอะไรเลยบางคนชอบเก้าศูนย์ไปเก้าศูนย์นะแล้วจับครั้งที่สองเขาเขียนบอกว่า ท้ายรถนะถ้าท้ายรถทะเบียนผมเนี่ยเป็นเก้าหกแล้วพี่นะสองตัวไปดูทะเบียนรถอ่าเดี๋ยวไปดูทะเบียนรถแล้วจบคลิปนะอ่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิสาธุเลขท้ายทะเบียนรถผมเดี๋ยวก็พูดก็ไม่ไม่เห็นตัวเลขอีกแหละ <laughs> ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถ ทะเบียนรถผมครับ นี่ เก้าหก ทะเบียนรถท้ายทะเบียน ถ้าเอาตัวเต็มก็คือสี่สี่สาม เก้าหก ตามนี้นะ เอาตามนี้ ใครบอกที่บอกว่าให้ไปดูทะเบียนรถ ผมให้มาดูแล้ว มาดูให้แล้วทะเบียนรถ ตรงนี้ โอเคนะ เออชอบตัวไหนล่ะทีนี้มีแต่เลขเก้าเลยจับสองตัว โอเค